สวัสดีครับวันนี้มีเคส VRS จากทาง Vgadz นะครับมาให้ชมกันซึ่งเป็นของ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับแล้วก็มีของ S ยี่สิบสอง Plus รวมถึงรุ่นอื่นๆอย่าง iPhone นี้ก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งราคาเนี่ยไม่แพงนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก TerraGuard เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะออกแนวแบบ robot robot หน่อยนะครับวัสดุเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตด้านในนะครับส่วนด้านนอกจะเป็นเคสแบบ ที พี ยู ซึ่งกันกระแทกดีมากนะครับมี grip ด้านข้างเวลาจับถือก็จะไม่ลื่นนะครับเว้าช่องชาร์จอะไรครบนะครับมีให้เลือกถึงสี่สีเมื่อกี้นี่เป็นสีเขียวนะครับอันนี้คือสีอ่า Metal Black นะครับจะออกแนวแบบเทาๆหน่อยแล้วก็มีสีขาวนะครับจะเป็นขาวแบบตัดดำเลยอย่างที่เห็นนะครับ และนี่คือสีดำนะครับเป็นสี black ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากนะครับเหมาะกับใส่เครื่องสีทึบก็มา recap นะครับว่ามีสีสีนะอย่างอันนี้คือสีขาวครับอันนี้คือสีดำสนิทนะแล้วก็เป็นสี Metal Black นะครับจะออกสีเทาหน่อยแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวจะอยู่ริมสุดนะก็เป็นสีที่ค่อนข้างจะดูแบบแนวแบบ natural นิดนึงเนาะ รุ่นที่สองคือ VRS Lambda Grid นะครับมีสองรุ่นย่อยก็คือรุ่น Hybrid แล้วก็รุ่น Pro นั่นเองแต่รุ่น Hybrid เนี่ยเขาจะมีขาตั้งด้วยนะส่วนรุ่น Pro จะไม่มีนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูรุ่น Pro กันก่อนนะครับซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างทนทานนะมีแถบโลหะแล้วก็สามารถใส่บัตรได้สูงสุดถึงสี่ใบด้วยกันนะก็เหมาะกับการใส่พวกบัตรรถไฟฟ้าบัตรสมาชิกต่างๆนะครับสามารถสไลด์ออกมาได้มีเลือกสองสีก็คือ Black Logo อันที่แล้วนะครับแล้วก็มี Black Label นะครับจะเป็นแบบแถบแบบนี้นะครับส่วนวัสดุอะไรต่างๆก็จะเหมือนกันนะสามารถกันกระแทกได้ค่อนข้างดีมากด้วยนะครับและทำตกเนี่ยผมว่าไม่พังแน่นอนว่าเพราะว่าตัวเคสเนี่ยจะค่อนข้างหนาพอสมควรเลยนะครับถ้าเทียบกับทั้งสามรุ่นนี้แล้วก็รุ่นก่อนหน้าอย่าง TerraGuard นั่นเองส่วนรุ่นไฮบริดเนี่ยจะเห็นว่ามีขาตั้ง built-in มาให้นะครับนอกเหนือจากใส่ บัตรต่างๆได้ถึงสี่ใบนะครับยังสามารถตั้งเครื่องแนวนอนได้ด้วยนะครับและข้างในเนี่ยบอกเลยว่าซับแรงกระแทกโหดมาก รุ่นถัดมาคือ VRS อ่า TerraGuard แบบคริสตัลนะครับตัวนี้จะเป็นเคสใสที่เหมาะกับคนที่ซื้อสีพิเศษนะครับสีฟ้าสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหมาะกับใส่เคสใสแล้วก็ยังได้ความทนทานแบบดีเยี่ยมนะครับจะเห็นว่ามันมีอ่า grip นะครับสำหรับจับถือได้สะดวกมากขึ้นขึ้นนะครับคุมปุ่มคุมอะไรหมดนะครับแล้วก็ใช้งาน S Pen รวมถึงชาร์จได้ปกติทุกอย่าง เอาล่ะก็มา recap สำหรับเคสทั้งสี่รุ่นจากทาง VRS นะครับสำหรับ TerraGuard เนี่ยเขาจะเหมาะกับคนที่แนว robot นะครับต้องการความทนทานเคสทึบไปเลยนะครับกันกล้องกันอะไรได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับราคาเนี่ยเขาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีสีสีสันให้เลือกตามที่กล่าวไปนะ ต่อมาเป็น VRS TerraGuard Crystal นะครับตัวนี้อย่างที่บอกเป็นเคสใสนะครับก็เหมาะกับโชว์เครื่องแต่ยังคงความทนทานอย่างดีเยี่ยมนะครับตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีไซส์เดียวนะครับมีแบบใสๆแบบนี้เลย ส่วนรุ่น Lambda Grid เนี่ยเหมาะกับคนใช้ที่ต้องการความทนทานด้วย แล้วก็ต้องการช่องใส่บัตรด้วยนะครับ ใส่ได้ถึง สี่ ใบเนี่ยผมว่าเยอะนะสำหรับบัตรสมาชิกหรือบัตร เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ต่างๆนะครับ และแน่นอนว่าซับแรงกระแทกได้ดีสุดๆเลยนะครับ ด้วยความหนาของมันด้วย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท มี สอง สีให้เลือกตามที่บอกไป ตัวสุดท้ายคือตัว Lambda Grid Hybrid นะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากใส่บัตรได้แล้วยังสามารถตั้งเครื่องได้นะครับ ใช้งานได้จริงแม้ว่าตัวเคสจะค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีสีเดียวก็คือสีดำนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเคส vrs ของ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ จากทาง Vgadz นะครับ ของแท้รับประกัน หนึ่ง ปีนะ จากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ และนอกจาก เอส ยี่สิบสอง Ultra เขายังมี เอส ยี่สิบสอง Plus รวมถึงรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ก็ลองไปดูหน้าเว็บของ Vgadz เองนะครับ ก็เท่านี้ครับสำหรับเคสของ VRS Design นะครับ ผมว่าเป็นเคสที่มีคุณภาพดีมากๆนะครับ ถ้าใครชอบความทนทานนะครับไปลองซื้อผ่านเว็บของ Vgadz นะครับ รวมถึงช่องทาง Official Store บน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ หลากหลาย ไม่เฉพาะ Galaxy S ยี่สิบสอง Series เท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ซื้อบนเว็บ Vgadz นะครับ อย่าลืมใส่โค้ด วี จี พี วาย ที สิบ นะครับ ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่จำกัดจำนวนด้วยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ลองเข้าไปซื้อกันได้ครับ สวัสดีครับ